สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน ศูนย์เก้าจุดห้าศูนย์ น นะครับผม วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่กับเช้าวันนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับผม มีโอกาสได้มา ร่วมงานเผาดำ คุณพ่อเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตนะครับ ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ครับหลังจากสวดพระอภิธรรมเสร็จ เมื่อคืนครับก็พักค้างแรมที่ ในตัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพื่อที่จะรอฌาปนกิจวันนี้นะครับ กับประมาณสักบ่ายโมงถึงบ่ายสามครับเสร็จพิธีก็จะเดินทางกลับชลบุรี นะครับผม เมื่อคืนก็ พักอาศัยค้างแรมที่นะครับโรงแรมเดอะพาราดิโซ นะครับผม อยู่ติด ถนนนะครับเส้น จะไป จังหวัดพิษณุโลกนะครับพิจิตรพิษณุโลก ครับพาราดิโซ คนพัก เยอะพอสมควรนะครับโรงแรมนี้ เดอะพาราดิโซ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้ ชมนะครับบรรยากาศตอนเช้า ประชาชนก็สัญจรเยอะพอสมควรนะครับในตัวจังหวัดนครสวรรค์ เป็น จังหวัดที่จะขึ้น โซนภาคเหนือนะครับ นี่ครับแขกที่มาพัก โรงแรมก็เยอะนะครับ ข้างโรงแรมก็จะมีมีมีคลับนะครับเป็นน่าจะเป็นคาราโอเกะ เส้นนี้ก็จะ ไปกรุงเทพนะครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณและก็สวัสดีครับ